กิจกรรมกระทงและลูกอมมันทำยังไง ใครอยากรู้ลองดูคลิปนี้เลยสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเล่นเกมโทรศัพท์สายฟาร์มที่มีระบบ auto ภายในเกม แต่ไม่มีเวลาที่จะปล่อยบอทด้วยตัวเอง วันนี้ผมขอเสนอเลย UgPhone แอปพลิเคชันที่จะช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว และปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้ว ก็ยังจะสามารถฟาร์มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งเอาไว้ เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือไม่อยากเปิดคอมพิวเตอร์ทิ้งเอาไว้ เพราะกลัวเครื่องจะระเบิด UgPhone ช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆ ราคาเริ่มต้นตกวันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำอยากให้เพื่อนๆได้ลองนั่นก็คือตัว เอ็ม วี พี ซึ่งราคาจะแพงกว่าตัวเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคจะได้สูงมากกว่าตัวเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่า ตัว เอ็ม วี พี จะแพงนิดหน่อย แต่ใช้ดีกว่าตัวเริ่มต้นเป็นอย่างมากเลยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจที่จะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ และใส่โค้ด ที อี เอ็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ เพื่อเป็นส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้งนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ TOPTEN และเราก็อยู่ในเกม Ghost Soul M นั่นเองนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนั้นก็คือเรื่องของวิธีการทำกิจกรรมกระทงและกิจกรรมลูกกวาดนะครับ ว่ามันทำยังไงนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เรามาเริ่มกันก่อนที่ในส่วนของกระทงนะครับ กระทงมันทำยังไง นี่ครับคือวิธีทำกระทง หยอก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 แหมหยอกเล่นนิดหน่อยจะทำปิดคลิปขอโทษนะอ่ะมามาเริ่มครับดีๆกันแล้วโดยผมจะสอนตั้งแต่เริ่มเลยนะครับก็คือเมื่อเราเข้าเกมมานะครับเรากดมาที่ตรงนี้สามขีดกิจกรรมครับอันนี้คือส่วนประกอบที่เราจะต้องไปใช้ในการทำกิจกรรมกระทงนั่นเองเรามาทำทุกอย่างครับผมจะอธิบายทีละหัวข้อเลยนะครับเผื่อคนเล่นใหม่เนี่ยจะยังไม่รู้นะว่ามันต้องทำอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยจัดการปีศาจที่เลเวลไม่น้อยกว่าหรือไม่มากกว่าห้าเลเวลสำหรับเรานะครับก็คือตอนนี้ผมเลเวลเจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหมครับผมก็ต้องตีมอนเนี่ยที่เลเวลประมาณ เจ็ดสิบสอง ถึง แปดสิบสอง นะครับประมาณนี้นะต่อไปครับได้รับทองก็คือเราฟาร์มครับแล้วก็ได้ทองมาเนี่ยให้ถึง หนึ่งแสน ครับผมคิดว่าจาก quest ก็น่าจะนับนะครับแล้วต่อไปใช้ทองก็คือได้มา หนึ่งแสน ปุ๊บแล้วก็ใช้ไป หนึ่งแสน ครับโดยไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้ทองตัวนี้นะครับใช้ทองตัวข้างหลังนี้ก็ได้นะต่อไปเล่นเกมกันเถอะก็คือออนไลน์เนี่ยครบ สามสิบ นาทีครับแล้วก็ใช้ยา เอช พี เอช พี ก็คือยาเลือดนั่นแหละครับแล้วก็ใช้ยา เอ็ม พี ก็ใช้ยาขวดฟ้าครับต่อไปชนะการประลองก็คือเราไปลง พี วี พี นะครับเดี๋ยวผมไปดูว่ามันจะต้องชนะจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะยอมแพ้นะครับนี่นะครับมันเขียนว่าชนะการประลองนะ arena นะครับแล้วก็ arena ตรงนี้ปล่อยเขาตีไปเลยครับเอดูนะครับจะได้หรือเปล่านะอันนี้ผมทำเพื่อให้คนหายสงสัยนะครับเผื่อมีบางคนสงสัยว่าเราจำเป็นต้องชนะเลยหรือเปล่านะผมเลยทำให้ดูนะครับวิธีนี้ไม่ได้นะครับแสดงว่าต้องชนะการประลองจริงๆนะต่อไปตกปลาครับตกปลาและขุดเหมืองเนี่ยก็คือให้ไปทำตรงนี้ครับกดออกมาแล้วก็มาทำตรงนี้นี่เก็บเกี่ยวครับอันนี้คือตกปลาอันนี้คือขุดเหมืองนะครับเดี๋ยวผมค่อยพาไปทำทีเดียวเนาะอธิบายแต่ละ quest ให้เสร็จก่อนนะต่อไปก็เคลียร์ dungeon ใดก็ได้ครับในเมื่อเรารู้แล้วว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับไปเริ่มทำ quest ที่เหลือกันเลยดีกว่าอย่างแรกชนะการประลองครับไป เอชนะการประลองเรียบร้อย แล้วต่อไปก็ลงดันเจียนครับไหนผมลองอันนี้นะ อยากรู้ว่าถ้ากวาดล้างเนี่ยมันจะนับไหม ปึ๊บอ่ะกวาดล้างไม่นับนะครับ ลองทำทุกอย่างครับ เพื่อจะได้พิสูจน์ว่าอะไรทำได้บ้างอ่ะเราลงอันนี้ละกันค่อนข้างง่ายสุด อันนี้เราก็รอบอสเกิดแล้วค่อยตีก็ได้นะครับ เราไม่ต้องรีบเพราะว่าดันนี้แค่เราจัดการบอสมัน มันก็สามารถที่จะผ่านด่านได้แล้วนะครับ บอสจะเกิดตรงนี้นะสำหรับของวันพฤหัสนะครับ นี่นี่นี่ครับตัวนี้ครับคือบอส เอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตกปลาและขุดแร่ใช่ไหมครับ เราก็กดสามขีดครับ มาที่เก็บเกี่ยว เราไปเริ่มกันก่อนที่ตกปลาแล้วกันนะครับ ไปวาร์ปไปเลย จะเดินไปก็ได้นะครับ เผื่อใครอยากประหยัดวาร์ปนะ พอมาถึงที่ตกปลานะครับ เราก็มาที่ตรงนี้ครับ นี่ พอมาถึงปุ๊บนะครับ เราก็สำหรับใครที่ยังไม่ซื้อเบ็ด และไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนนะครับ กดสามขีดครับ ร้านค้าทั่วไป แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ เก็บเกี่ยว นี่ คุณจะซื้อเบ็ดไหนก็ได้ครับ ผมคิดว่าแต่ละเบ็ดก็เบ็ดนี้อาจจะแข็งแรงกว่าเบ็ดนี้ก็ได้นะครับ ถ้าจากที่เขาบอกเนี่ย เดี๋ยวผมทดลองให้ทั้งสองเบ็ดเลยละกัน เผื่อคุณอยากจะรู้ว่าแต่ละเบ็ดมันแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็อีเต๋อหรือก็คือจอบขุดเนี่ย ผมซื้อด้วยเลยละกันนะครับ ซื้อได้จากตรงนี้ทั้งสองที่เลยนะ จะได้ทดลองไปเลยว่าระหว่างเบ็ดไม้กับเบ็ดไม้ไผ่เนี่ยมันจะแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ มาเริ่มกันที่เบ็ดไม้ไผ่ก่อนแล้วกันนะครับเวลาเราใช้เรากดสวมใส่นะครับ แล้วเราก็กดตรงนี้นะ ที่มันเป็นรูปโจมตีทำปกติเนี่ยอ่ะเรากดไปครับ เดี๋ยวเดินเดินมาตรงนี้หน่อยปึ๊บอ่ะตกปลาไปครับ ดูจำนวนวินาทีนะครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันแตกต่างกันยังไงนะ อ่ะอันนี้ใช้ยี่สิบวินะครับในการตก ต่อไปเราไปดูเบ็ดไม้ครับนะเบ็ดไม้ เบ็ดไม้ไผ่ใช้ยี่สิบวินะครับ แล้วดูเบ็ดไม้ธรรมดาจะใช้เท่าไหร่ อ่ะโอเคนะครับ ก็ยี่สิบวิเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยผมว่าความแตกต่างคืออาจจะมีโอกาสได้ของที่ดีกว่า ถ้าราคาเบ็ดแพงกว่านะครับ อันนี้เดานะ ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะ ก็นี่นะครับ ตกปลาไปให้ครบครับ ห้าครั้ง โอเค ครบแล้ว ห้าครั้ง ต่อไปครับ เราไปขุดแร่กัน เก็บเกี่ยวเหมือนเดิมนะครับ แล้วเลือกมาที่หน้านี้นะ แล้วก็วาร์ปไปเลย เหมือนเดิมนะครับ จะเดินไปก็ได้นะ นี่พอมาวาร์ปถึงตรงนี้แล้วเราก็เข้ามาที่ตรงนี้เลยครับ เราอย่าลืมว่าเราต้องเปลี่ยนอาวุธนะ ผมเอาของดีที่สุดเลยแล้วกัน ขุดได้เลย ห้าครั้งเหมือนกันครับ
A few moments later.
โอเค ครบห้าครั้งแล้ว เราก็หยุดขุดไปครับ กดมาที่ตัวกิจกรรมต่อครับ นี่รับ รับ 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 รับให้หมดเลย โอเค เท่ากับตอนนี้เรารับครบแล้วนะครับ เราก็เอาตรงเนี้ยไปเล่นกิจกรรมก่อนแล้วกัน ยุทธโนรินะครับ ถ้าอยู่ตรงมุมได้นะครับ ก็สามารถเข้ามาตรงกลางได้นะ โอ้ ตรงนี้ไอ้นี่น่าสนใจเนี่ย อ่ะโอเคเราทำตรงนี้เสร็จนะครับเราก็มาต่อกันที่ตรงนี้ครับทำกระทงนะรับไปให้หมดเลยนี่นะใบตองนะครับมันจะส่งมาไว้ในเมลส่วนตัวนะครับใบตองพอเราได้ใบตองมาแล้วนะครับเรากดสามขีดครับแล้วกดร้านค้าทั่วไปแล้วกดตรงนี้ครับข้างล่างเนี่ยตำรา ซื้ออันนี้มาครับแล้วก็ แล้วกดลงตีเหล็กกดผลิตครับ นี่ทำอย่างนี้ครับ สร้างกระทงมาได้แล้วเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วสำหรับกระทงนะต่อไปครับพอเราได้กระทงมาเรียบร้อยแล้วเราก็มาที่ตรงนี้ครับข้างบนมุมขวาเนี่ยที่เป็นรูปใบ quest นะครับแล้วกดภารกิจพิเศษนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระทงนะกระทงหนึ่งกระทงสองเนี่ยคุณไม่ต้องแปลกใจมันได้เหมือนกันครับแค่ว่าอันเนี้ยจะส่งทีละอัน อันเนี้ยส่งทีละสิบอันครับมีโอกาสได้เท่ากันนะไปพอเราเจอตรงนี้ปุ๊บเราก็กดรับ quest ครับแล้วมันจะพาเราไปหา เอ็น พี ซี ถ้าไม่กลัวเสียเวลาก็ไม่ต้อง warp นะครับแต่ผมกลัวเสียเวลาครับเลยขอ warp แล้วกันนะเอ้นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมรับให้ดูทั้งสองอันเลยก็ได้อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับกดส่งไป เอเรียบร้อยครับอย่างนี้ แล้วก็อันนี้กระทงสองนะครับแม้มันเหมือนกันครับสุดท้ายใช้สิบกระทงเหมือนกันนะแล้วก็บางคนนะครับสำหรับการที่รับ quest มาก่อนแล้วพอมีกระทงอยู่ในตัวใช่ไหมครับแล้ว กระทงมันไม่ขึ้นว่าสำเร็จ quest อ่ะคุณลองกดที่ quest ก่อนนะครับมันเหมือนมัน bug อันนี้ก็ไม่รู้ว่าทีมงานเขาตั้งใจหรือยังไงนะครับถ้าคุณมีกระทงอยู่แล้วแล้ว quest มันไม่ขึ้นว่าสำเร็จเนี่ยคุณก็มากดที่ตัว quest แล้วลองมาส่งที่ เอ็น พี ซี ดูนะครับน่าจะแก้ bug ได้นะแล้วก็ของในกล่องกระทงเนี่ยก็จะมีของดีๆหลายอย่างอยู่นะครับอย่างเช่นใบรีวิญญาณขั้นสูงใบรีคุณสมบัติสีทองแล้วก็เนี่ยใบรีวิญญาณใบรีธาตุนะครับของดีหลายอย่างอยู่นะครับแล้วก็จะมีพวกกล่องพวกนี้กล่องพวกนี้มันมีโอกาสสุ่มได้เป็นใบกระโดดและใบรถนะครับของพวกทั้งอาวุธชุดและประดับเลยนะ อ่าไหนลองสุ่มซิได้อะไร เอ้ยเอาว่าใบรีวิญญาณว่ะเก็บไว้เก็บไว้ต่อไปครับในส่วนของลูกอมลูกอมเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยครับตีมอนได้ทุกเลเวลเลยไม่ว่าจะห่างกับเลเวลเรากี่เลเวลครับสามารถได้หมดเลยเดี๋ยวผมจะมีคลิปนี้ให้ดูปิ้งให้ดูได้เลยว่าผมตีมอนเลเวลที่น้อยกว่าผมเนี่ยเป็นสิบ สิบเลเวลเลยก็ยัง drop อยู่พอเราดูเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาที่ตรงนี้ครับ quest เรารู้วิธีหาแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเรามาดูที่เราส่ง quest ครับอันเนี้ยอันแรกนะครับมันจะเป็นในส่วนของแฟชั่นมันจะมีเป็นแฟชั่นหัวกะโหลกหมวกฟักทองแล้วก็หมวกแม่มดครับสามารถเลือกรับได้หนึ่งชิ้นต่อการแลกหนึ่งอันเท่ากับว่าเราก็ต้องเก็บให้ครบ หกพัน อันครับเพื่อจะแลกให้ได้ครบทั้งสามอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้เป็นสุ่มเป็นถุงสุ่มเหมือนกันครับใช้ทีละหนึ่งร้อยอันอ่ะลืมบอกอันนี้ใช้ทีละ สองพัน อันนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปรับแล้วกัน กดที่รับภารกิจเลยครับแล้วก็ warp ไปเลยอ่าถึงตัวนี้นะครับแล้วก็รับไปให้หมดเลยครับนี่ครับมาเห็นไหมครับใช้ สองพัน อันต่อการแลกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็อันนี้ใช้หนึ่งร้อยอันต่อการแลกหนึ่งครั้งนะครับซึ่งอ่ะเดี๋ยวผมแลกให้ดูแล้วกันว่าในกล่องเนี่ยมันมีอะไรดีๆบ้างนะครับแลกมาเลยปุ๊บ ซึ่งมันสามารถแลกรับได้เรื่อยๆนะครับแลกรับได้เรื่อยๆเลยนะกล่องนี้ นี่ก็จะเป็นพวก buff ครับ buff buff อืมของดีเท่าที่ดูแล้วก็จะเป็นพวกยันรีวิชา ยันรี status กล่องสุ่มยันกระโดดกับยันรถแล้วก็ยันทั่วไป ก็เพชรฟ้า แล้วก็ที่สุ่มออฟของสีม่วงนะครับแล้วก็ ยันอัญเชิญพูดสิบครั้งนะครับของระดับสีขาวถึงสีม่วงนะครับอ่าประมาณนี้ไหนลองสุ่มสิ โอเคได้ buff โอเคครับก็ประมาณนี้นะแล้วก็เวลาเรา ขุดหรือเวลาเราตกปลานะครับอย่าลืมเปลี่ยนอาวุธกลับมาด้วยนะครับไม่งั้นเราจะตีมอนไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกิจกรรมลูกกวาดและตัวกิจกรรมกระทงนะครับว่ามันทำยังไงนะหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ TOPTEN ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่เยี่ยว